ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลย ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยครับ เพื่อนๆอ่ะเขาก็ถามผมว่าเอ้ยได้ลองไปสอบ TOEIC หรือยังบริษัทหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาrequire มานะว่าต้องมีคะแนน TOEIC ผมยังไม่มีเลย ผมยังไม่มีเลย
นี่คือตัวอย่างคลาสสอนสดผ่านซูมที่จัดขึ้นให้ทุกเดือนเพื่อเก็งข้อสอบนะครับสำหรับน้องคอร์สออนไลน์ Full TOEIC วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับน้องโจนัสเดี๋ยวโจนัสแนะนำตัวหน่อยครับเป็นใครทำอะไรมาบ้างแล้วทำไมถึงต้องใช้คะแนน TOEIC
ก็สวัสดีครับผมที่เล่นชื่อโจนัสนะครับผมก็เป็นนักศึกษาวิศวกรรมหลังจากที่เราจบคือแน่นอนว่าเราก็ต้องอยากได้เข้าบริษัทที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่มันต้องตามมาเนี่ยก็คือการที่ต้องใช้คะแนน TOEIC ในการที่จะยื่นสมัครเพื่อให้เขาเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแน่นอนว่าคะแนน TOEIC เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวหน้าทั้งเงินเดือน และก็การที่เราจะโปรโมทค่าไปได้มันเหมือนเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือแต่ก่อนเนี่ยครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลย ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยครับก็เลยเลือกมาทางนี้ครับคิดว่าคงไม่ได้ใช้หรอกภาษาอังกฤษเนี่ยจังหวะที่ผมอยู่ปี4เนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องเริ่มหาข้อมูลแล้วว่าพอผมจบไปเนี่ยผมต้องทำงานสายไหน เพื่อนๆอ่ะเขาก็ถามผมว่าเอ้ยได้ลองไปสอบ TOEIC หรือยังเพราะว่าบริษัทหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาrequire มานะว่าต้องมีคะแนน TOEIC ผมยังไม่มีเลยผมยังไม่รู้เพราะผมไม่ได้ชอบภาษาอังกฤษก็เลยไม่ได้ขวนขวายหาข้อมูลทางด้านนี้อะไรครับพอผมรู้ว่ามันจำเป็นต้องสอบแล้ว แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่รู้สึกยากสำหรับผมเพราะผมทำไม่ได้เนาะภาษาอังกฤษอ่ะผมก็เลยต้องเริ่มหาข้อมูลแล้วว่าผมต้องทำยังไงเพื่อที่จะสามารถสอบได้คือแรกๆอ่ะผมก็จับต้นชนปลายไม่ถูกหรอกก็ต้องหาข้อมูลเอง จนมันมีวันหนึ่งครับคือผมก็เลื่อนดู YouTube เนาะแล้วผมก็ได้ไปเจอช่องของพี่ม็อบเนี่ยครับผมคลิปที่ผมไปดูอ่ะตอนนั้นมันจะเป็น part ของ reading เนาะ part การอ่านนะครับผมคือ part นั้นอ่ะเขาก็จะมีเหมือนพูดเกี่ยวกับให้เราแบบ manage เวลาเรื่องการทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ถ้าด้านการฟังอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีอันง่ายๆนะครับของ part 2มันจะเป็น question and response อะไรครับให้ฟังต้นกลางปลายนะครับก็พวกเทคนิคอย่างเงี้ยครับผมมันเป็นเทคนิคที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องทำแต่คือพอมันทำแล้วพอเราเริ่มจับจุดมันได้ครับมันจะเริ่มแบบเหมือนจำเข้าไปในสมองเราครับคือแรกๆอ่ะมันแน่นอนครับมันยากผมฟังเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยภาษาอังกฤษเนี่ยแต่พอเราเริ่มแบบจับคำบางคำได้ ซึ่งมันเป็นคำที่มันเป็น keyword เนาะเราก็จะเริ่มสามารถตีความได้ก็พอจะตัด choice ได้บ้าง คือมันก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่ทำให้เราได้แบบพัฒนาตัวเองครับคือเราต้องค่อยๆเดินไปนะครับผมมีคติในใจอย่างหนึ่งเนาะผมเนี่ยจะไม่พึ่งพาแรงกระตุ้น เพราะว่าแรงกระตุ้นเนี่ยมันจะมีผลแค่ช่วงแรกครับแต่ผมเนี่ยจะพยายามพึ่งพาวินัยเนาะเพราะว่าวินัยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบพุ่งทะยานไปในทีเดียว แต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นในทุกๆวันครับอย่างน้อยทีละนิดทีละนิดเนี่ยแต่เราไม่หยุดเราพยายามทำมันไปเรื่อยๆครับผมเชื่อว่าสักวันเนี่ยผลสำเร็จเนี่ยมันจะส่งผลต่อเราเกิดขึ้นแน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนพยายามลองจัดสรรเวลาให้ตัวเองดูเนาะอย่างน้อยใน1วันนะครับแบ่งมาดูการเรียนของพี่ม็อบเนาะแบบว่าซึมซับเทคนิคแล้วก็ไปลองทำในข้อสอบดูเนาะอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับมันยากครับแน่นอนคือผมรู้เลยว่าการที่เราไม่เคยรู้มาก่อนและรู้สึกว่ามันยากสำหรับเราอาจจะเป็นไปไม่ได้ครับแต่ว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราต้องทำมันนะครับผมก็อยากให้เราพยายามทำมันอย่างเต็มที่ครับผมค่อยๆทำไปวันละเล็กละน้อยครับผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะถึงจุดหมายครับผมแล้วพอมันถึงจุดนั้นอ่ะเราจะภูมิใจกับตัวเองมากครับว่าเราสามารถพยายามนำตัวของเราจากศูนย์มาถึงจุดนี้ได้
มืออาชีพเขาทำงานกันอย่างนี้นี่เอง <laughs> ขอบคุณมากพี่ฟังแล้วพี่ได้แรงบันดาลใจเลย โจนัสแบ่งเวลาฝึกยังไงครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่าง
ครับครับ อ่าใช่ใช่คือ
เราแบ่งยังไงให้แป๊บแป๊บแล้วมันขึ้นเป็น665เลย
ผมต้องบอกว่าช่วงแรกที่ผมเริ่มคือช่วงนั้นผมมีสหกิจศึกษากับบริษัทหนึ่งครับแล้วก็เวลาอาจจะแบ่งมาได้ไม่มากครับก็คือเหมือนว่าทำงานปกติครับ8โมงถึง5โมงเนาะเลิกงานเสร็จใช่ไหมครับมันจะยังมีเวลาอยู่ผมมีสองเล่มนี้เนาะครับจะเป็นฝั่ง listening แล้วก็ฝั่ง reading ใช่ไหมครับอย่างน้อยอ่ะผมตั้งว่า1วันนะครับผมขอให้ทำสัก1ชุดนะครับแล้วก็พยายามดูเฉลยมันแรกๆเนี่ยมันอาจจะนานหน่อยครับคือเราจะได้ทั้งทำข้อสอบแล้วพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราได้คะแนนประมาณไหนผิดตรงไหนครับแล้วก็ไปดูเฉลยอย่างละเอียดอย่างละเอียดจริงๆนะครับแบบทุกข้อเลยอ่ะจุดๆเนี้ยครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเราพลาดตรงไหนคือบางทีอ่ะแน่นอนว่าเราอาจจะเฮ้ยสิ่งนี้มันถูกแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราคิดว่าถูกกับความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะยังไม่เหมือนกันคือแรกๆพอมันทำไม่ได้มันก็จะมีช่วงที่ท้อนะครับผมพยายามมองว่ามันเป็นจุดที่เราต้องก้าวข้ามไปมากกว่าครับคือพยายามมองว่าเราต้องเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานให้ได้ในทุกวันนะครับถ้าเรายังไม่มีพื้นเลยนะครับผมมันก็จะมีเหมือนแอป Memory พี่ม็อบเนาะเขาได้แบบแนะนำว่าลองเข้าไปทำดูก่อนคือตัวเนี้ยครับมันจะเหมือนเป็น quiz เล็กๆเนาะแต่ละบทเรียนอะไรครับอาจจะทำแค่แบบ5ข้อ10ข้อในแต่ละ part เนาะคือค่อยๆทำไป
ใช้ของรอบตัวให้เป็นประโยชน์เลยทั้งหนังสือทั้งแอปทั้งคอร์สออนไลน์อะไรคือ key ที่ทำให้แรกๆฟังไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วผ่านไปแบบเฮ้ยพอเริ่มได้แล้วพอจับใจความได้บ้างละ
สำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้ามันจะเพิ่มคะแนนได้จริงๆนะครับมันอาจจะต้องไปดูที่ part ที่3กับ part ที่4ครับผมจำนวนข้อมันค่อนข้างเยอะเนาะไปดูของพี่ม็อบเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งเนาะว่าให้เราต้องโฟกัสตรงจุดไหนอะไรเงี้ยถ้าเราไม่รู้เลยว่าจะโฟกัสตรงไหนมันก็เหมือนเรา blank เลยครับคือเข้าไปฟังแบบกะจะฟังให้จบแล้วทำทีเดียวมันไม่ได้ครับผมคือเราต้องแบ่งโฟกัสให้ถูกครับแรกๆมันยากมากนะแต่ว่าพอเราเริ่มจับ trick มันได้เนี่ยเราจะสามารถเอา trick ที่เราเริ่มจับได้เนี่ยไปต่อยอดในข้อต่อๆไปได้จากที่เราแบบไม่ถูกเลยเนี่ยใน3ข้อเนี่ยมันจะเริ่มมีถูกบ้างละค่อยๆแบบพัฒนาไปทีละน้อยๆรู้ว่าเราต้องโฟกัสจุดไหนอันนี้สำคัญมากนะครับพอเรารู้ว่าต้องโฟกัสจุดไหนเนี่ยเราจะโฟกัสถูกจุดแล้วพอโฟกัสถูกจุดเราก็จะทำข้อสอบได้ถูก
พอมันเจอจุดลงล็อกเราแล้วอะไม่ว่าจะเป็นฟังสั้นหรือฟังยาวอะคือเห็นเลยคะแนนมันพุ่งง่ายมากภายในเดือนเดียวก็ทำได้
อ่าใช่ใช่
ตอนโจนัสเข้าไปสอบนี้ตื่นเต้นบ้างไหมครับ
โอ้โหมาถ้าพูดถึงเรื่องไปสอบเนี่ยครับมันก็จะต้องมีการเตรียมตัวก่อนการไปสอบเนาะการเตรียมตัวครับมันก็ต้องเตรียมตัวให้เหมือนการที่เราจะไปสอบจริงเนาะรูปแบบการสอบจริงเนี่ยมันจะเป็นการสอบยาวเลยทีเดียวแล้วก็จะเป็นการฝนข้อสอบครับผมก่อนที่จะไปสอบนะครับก็พยายามทำในรวดเดียวครับผมอย่าแบ่งช่วงนะครับแล้วก็ต้องฝนทุกครั้งนะครับเราจะเริ่มชินครับพอมันเข้าไปในห้องสอบเนาะมันก็จะเป็นเหมือนที่เราได้ฝึกมาเลยครับมันต้องมีความตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะลดทอนได้บางส่วนแล้วมันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเพราะเราก็ซ้อมมาแบบที่เราจะสอบครับ
มาก
หายใจเข้าลึกๆครับหายใจเข้าลึกๆ
จริงๆตอนพี่ไปสอบพี่ยังตื่นเต้นเลยสรุปเมื่อกี้ทำไงให้หายตื่นเต้นโจนัสยิงมาว่าซ้อมให้เหมือนจริงที่สุดจนมันชิน
พี่อยากรู้ว่าใน part ศัพท์อะค่ะหรือว่าการดูเรื่องศัพท์เนี่ยมีเทคนิคหรืออะไรยังไงคะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยู่กับศัพท์ทุกวันนะคะจะมีฝึก
อ๋อ ถ้ามันเป็น part ศัพท์เนาะมันจะเห็นได้หลักๆเลยครับก็จะเป็น part passage ของ part 6 part 7ตรงนั้นเนี่ยแน่นอนว่าศัพท์มันจะเยอะมากเลยบางคำพอเราอ่านเนาะมันจะสามารถดูจากบริบทได้ดูคำบริบทรอบข้างมันนะครับคือมันอาจจะพอเดาๆได้ว่าเป็นคำว่าอะไรเนาะเล่มนี้เนี่ยพอมันมี passage มาเนี่ยมันจะมีแปลเป็นบทความภาษาไทยทั้งหมดเลยครับเราก็สามารถเทียบเคียงได้ว่าคำที่เราไม่รู้เนี่ยตอนที่เขาแปลเนี่ยมันคือคำว่าอะไรในหนึ่งคำครับคำแปลมันอ่ะไม่ได้มีแค่ความหมายเดียวเนาะเราก็อาจจะจดไว้ในสมุดโน้ตของเราก็ได้ครับแล้วก็ไปหาคำแปลเนี่ยแล้วก็แปลไว้ประมาณ 2-3 ความหมายครับจะดีไปกว่านี้อีกครับถ้าเราสามารถเขียนคำที่มันเป็นภาษาอังกฤษที่มันเหมือนกันด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นแบบเหมือนจำไปในทีเดียวแล้วก็ความหมายเดียวกันหมดเลยก็คือหลักๆเนาะถ้าเป็นสรุปเนาะก็คือเราก็ต้องทำ passage ครับแล้วก็ดูบริบทรอบข้างก่อนถ้าเราจำไม่ได้เลยไม่รู้เลยว่าคำนี้คืออะไรแต่ว่าถ้าเรายังมีเวลาฝึกอยู่นะครับเราก็ดูตามที่เขาแปลในเล่มครับมันมีภาษาอังกฤษมาปุ๊บในข้อสอบพอในเฉลยครับมันจะมีแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยแล้วก็นำมาเทียบเคียงกันว่ามันแปลว่าอะไรแล้วก็อาจจะเอาคำศัพท์ครับเขียนจดลงสมุดเนาะคอยมาทบทวนดูครับพอมันได้เห็นมันผ่านตาไปเรื่อยๆเราจะสามารถพอเดาได้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนสามารถทำข้อสอบนั้นได้ดียิ่งขึ้นครับ
ถ้าติดสักคำหนึ่งแล้วก็ลองดูบริบทข้างๆ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า place เราไม่รู้นะ มันเป็นได้ทั้ง verb และ noun อะแต่ถ้าเราดูบริบทข้างๆ place an order place order อ๋อ สั่งอาหารนี่ เหมือนเรากด place ในแอป Line Man เราก็จะจำเป็นบริบทเลยว่า place an order
จะถามว่าเจอ choice ที่มันเป็นเหมือนแบบคำคล้องเสียงที่ครูม็อบสอนนะคะเยอะไหมคะ
คือผมได้ไปสอบมาประมาณ2รอบเนาะผมได้ไปสอบศูนย์ของที่เชียงใหม่ครับรู้สึกว่าเจอเยอะอยู่ 3-4 ข้อเลยที่มันเป็นคำพูดเหมือนกันเลยนะครับ4ข้อเลยประมาณ4ข้อเลยอันนี้ก็ถือเป็นโชคดีของเรานะครับที่เราได้ตัด choice มันได้ง่ายๆแต่ว่าถ้าที่กรุงเทพอะครับจะไม่เจอคำเหมือนมากเท่าไหร่อาจจะสัก2ข้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ลำโพงที่ไหนดีวะกัน
ผมอาจจะโชคดีที่ว่าผมได้ติดกับที่ลำโพงอะเนาะผมก็เลยอาจจะแยกไม่ค่อยได้ครับรู้สึกว่ามันประมาณเดียวกันเลยเพราะผมนั่งติดกับลำโพงเลยครับ
เหมือนจองดูหนังอะแล้วนั่งแถวหน้าตาถลนเลย
อ่า
<laughs> เสียงก็หึ่มเลย
ตอนนี้ มันก็ได้ฟังเต็มที่หน่อยอะไรอย่างงี้ครับ
เย้ ขอบคุณทุกคนครับที่ให้ความร่วมมือนะชื่นใจมาก แล้วก็วันนี้ขอบคุณโจนัสมากนะครับให้ความรู้ให้แชร์ประสบการณ์ที่เราแบบผ่านมาสดๆร้อนๆแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนหลายๆคนมากเลยขอบคุณมาก
ต้องขอบคุณพี่ม็อบนะครับที่แบบแนะนำเทคนิคแล้วก็แบบทำสิ่งดีๆให้แบบรันวงการสำหรับคนที่รู้สึกว่าทำไม่ได้เนาะถ้า
<laughs>
ได้แบบเทคนิคจากพี่ม็อบครับเอาไปปรับใช้มันดีขึ้นแน่นอนครับเพราะผมผ่านมากับตัว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ม็อบด้วยครับ มาอัปเดตคะแนน TOEIC ของน้องๆในคอร์สกันครับ เคล็ดลับความสำเร็จเหมือนกันหมดเลยครับ รู้เทคนิคเยอะแล้ว ต้องนำไปใช้จริงในห้องสอบได้ เคยเห็นคอร์สออนไลน์ที่คนสอนนัดมาเจอกันทุกเดือน เก็งข้อสอบให้ผ่านซูมไหมครับ ถ้าเราใช้ TOEIC 650 แต่มีเวลาเตรียมตัวแค่ 1 เดือน แผนเราเป็นอย่างนี้ครับ เรียนเทคนิคในคอร์ส Full TOEIC ให้จบภายใน 2-3 สัปดาห์ เก็บเคสข้อสอบในคอร์ส แล้วเข้าซูมที่พี่ม็อบจัดให้ทุกเดือน เพื่อฝึกเทคนิคเหล่านั้นให้เกิดความเคยชิน เพราะเวลาอยู่ในห้องสอบไปนั่งนึกสดไม่ทัน 2 step ง่ายๆ แค่นี้เองครับ แก้ปัญหารู้เยอะแต่นำไปใช้ในห้องสอบไม่ได้นะครับ คอร์ส Full TOEIC ราคาพิเศษจากราคาเต็ม 6,680 เหลือเพียง 3,600 เท่านั้น รวมเทคนิคพิชิตข้อสอบ TOEIC กว่า 150 บทเรียน พร้อม quiz และแนวข้อสอบ มาพร้อมเอกสารและแผ่นพับสรุป grammar ให้ดาวน์โหลด ลงเรียนแล้วอย่าลืมมาเจอกันในซูมครับ พี่ช่วยเต็มที่